จากเรื่องราวในตอนที่แล้วของ Blue Archive Visitor from Underground หลังจากที่พวกแซนสามารถจบสงครามกับฝ่ายอาเลียนมาได้ ด้วยการร่วมมือของสามโรงเรียน และจบลงด้วยชัยชนะของอาซึสะโดยทุกอย่างนั้นเหมือนจะจบลงแล้ว แต่ทว่ามานั้นก็ถูกตัวตนบางอย่างเข้ามาขัดขวางเสียก่อน นักบวชในอาภรณ์สีแดงโฮโลนิมัสมันนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น และเตรียมที่จะจัดการกับพวกของเซนเซไปพร้อมกับพวกของอาเลียสณตอนนั้นอาซึสะและซาโอริต่างก็หมดเรี่ยวแรงที่จะทำการต่อสู้ต่อทำให้งานนี้เซนเซและแซนต้องช่วยกันหาวิธีรับมือแทน เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Wanderer Tale Story ในเรื่องราวของ Blue Archive Visitor from Underground part ที่ สามสิบสี่ สนธิสัญญาอีเดนช่วงท้ายของอัลบั้มบทที่ สาม ขอขอบคุณผลงาน fan-made จาก ดี แซด บี สามศูนย์ศูนย์ วาร์ปอยู่ใต้คลิป หลังจากแผ่นดินไหวจบลง ตัวตนของไฮโลนิมัสมานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เมื่อแซนเห็นตัวตนของแม่ครั้งแรก เขานั้นถึงขั้นพูดออกมาว่า เฮ้ฉันรู้สึกว่าเจ้านั้นดูเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าฉันแล้วล่ะ แต่จะเอายังไงดีล่ะอาซึสะน่ะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะขอให้พวกของอาเลียนมาช่วยสู้ ฉันคิดว่าก็น่าจะสู้ไม่ไหว มันยากนิดหน่อยแต่มีฉันอยู่ทั้งคนน่ะถ้างั้นก็ เฮ้เดี๋ยวก่อนนะแซน ในขณะที่แซนพยายามก้าวข้างหน้า ทางด้านของเซนเซก็เอาแขนมาขวางเอาไว้ เฮ้เซนเซ นี่คุณมีแผนจะทำอะไรน่ะ คุณมีพลังที่จะสามารถต่อสู้กับเจ้านั่นได้เหรอ อ่า ใช่แล้วล่ะ ดังนั้นแล้วหน้าที่นี้เนี่ยปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการเองเถอะนะ ยังไงเรื่องความสามารถในการสั่งการ ฉันน่ะยังทำมันได้อยู่นะ แถมนายเองก็เพิ่งไปช่วยพวกของฮีนะต่อสู้กับพวกผีแม่ชีด้วยนี่ เอาเป็นว่าปล่อยให้ฉันเป็นคนจบเรื่องนี้ โดยที่ไม่ต้องให้นายออกไปแหละนะ จากนั้นเซนเซก็ได้หยิบบัตรเครดิตบางอย่าง ที่มันดูแสนจะธรรมดา เอ๊ะนี่คุณจะทำอะไรกับมันน่ะ ในขณะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อมานั้นก็ได้ปรากฏขึ้น ตลอดที่ผ่านมาฉันได้เห็นทั้งหุ่นยนต์โรงเรียนที่ถูกฝังอยู่ภายในทราย หรือแม้แต่เด็กสาวที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างมานั้นดูธรรมดาไปเลย กับสิ่งที่เซนเซได้ทำลงไป ทันทีที่เซนเซได้โชว์บัตรผู้ใหญ่ออกมา ทันใดนั้นนักเรียนที่ไม่ควรปรากฏตัวที่นี่ก็ได้ปรากฏขึ้น นางงิสะเธอนั้นได้มายังพื้นที่ใต้ดิน ในขณะที่เธอควรที่จะนอนหมดสติไปนานแล้ว คนต่อมาฮานาโกะแทนที่เธอนั้นควรจะรออยู่ด้านบนทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ คนต่อมาโฮชิโนะแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเธอถึงใส่ชุดว่ายน้ำได้ล่ะสำหรับโฮชิโนะก็พอเข้าใจได้ว่า เธอนั้นก็เข้าสู้ในศึกนี้ แต่ทว่าคนต่อไปนี่สินะนั่นอลิสึอย่างนั้นเหรอ นี่เธอควรจะอยู่ที่มิเลเนียมนี่ แถมหนักที่สุดก็คือคนแปลกหน้าจากโรงเรียนญี่ปุ่นเฮคิยาโค อย่างโตของชิเซสำหรับสามคนแรกก็พอเข้าใจได้ว่ามีส่วนร่วมในสนธิสัญญาอีเดน แต่ทำไมอีกสองคนอย่างอลิสึกับชิเซถึงได้มาที่นี่ได้ล่ะ จากนั้นเซนเซก็มองไปทางซาโอริ โดยขอให้เธอนั้นเข้าร่วมกับศึกนี้ด้วย และดูเหมือนว่าเธอจะตอบตกลงเช่นกัน เอาละทุกคนไปกันเถอะ และแล้วการต่อสู้ภายใต้การออกคำสั่งของเซนเซโฮชิโนะอาริสึชิเซและซาโอริเหล่าแนวหน้าได้ทำการบุกทะลวงเข้าต่อสู้กับไฮโลนิมัสส่วนแนวหลังก็มีนากิสะและฮานาโกะคอยทำหน้าที่สนับสนุนไม่นึกเลยว่าจะเป็นภาพที่แปลกตาแปลกใจเช่นนี้แต่ไม่ว่าอย่างไรแซนนั้นก็อยากจะช่วยเช่นกันในจังหวะที่ไฮโลนิมัสกำลังโจมตีด้วยท่าใหญ่ทางด้านของเซนเซก็พยักหน้าให้แซนก่อนที่พี่แก่จะใช้เวทกระดูกสร้างแนวป้องกันให้กับเราเด็กๆไปด้วยซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งเนื่องจากพื้นที่ในวิหารมันนั้นไม่มีที่กำบังเลยแถมความขี้โม้อย่างหนึ่งก็คือเวทกระดูกของแซนแม่งสามารถต้านการโจมตีของไฮโลนิมัสได้ถึงแม้ว่าเราเด็กๆจะได้รับบาดเจ็บอยู่บ้างแต่ก็ได้ฮานาโกะคอยรักษาเอาไว้จากนั้นเซนเซก็ได้สั่งการเผด็จศึกโดยให้แซนใช้เวทกระดูกสีฟ้าตรึงร่างของพวกลูกน้องและไฮโลนิมัสเอาไว้ก่อนที่จะใช้แกสเตอร์บัสเตอร์และปืนลำแสงของอาริสึเป่าร่างของเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นให้กระจุยเรียกได้ว่าสร้างแรงระเบิดอันรุนแรงให้กับพื้นที่โดยรอบแต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือลำแสงเจิดจ้าที่ปรากฏขึ้นก่อนที่มันนั้นจะวาร์ปหายไปดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นจะจากไปแล้วเหรอนะเซนเซได้กล่าวขึ้นมาอ่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะหลังจากที่เซนเซทำการขอบคุณทุกคนเป็นที่เรียบร้อยจู่ๆทางด้านของนางอิสะก็ยื่นเค้กโรลให้กับแซนถึงจะไม่รู้ว่าเธอนั้นเอามาได้ไงแต่ก็พอเข้าใจว่าเธอคงจะขอบคุณที่ได้ช่วยนางอิสะจากแรงระเบิดเอาไว้รวมถึงเรื่องที่ว่าพวกเราได้ช่วยฮิฟุมุยไปด้วยนี่สิแต่ก็นะการที่ได้เห็นรุ่นพี่โฮชิโนะที่จู่ๆก็อยู่ในร่างของชุดว่ายน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกตาดี นางอิสะได้เดินเข้ามาพูดคุยกับแซนอ่าคุณยังเคลื่อนไหวได้อยู่สินะสำหรับงานนี้ทำได้ดีมากเลยล่ะแต่ก็นะเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นนะดูอ่อนแอแปลกๆแล้วนะหลังจากที่แซนได้กินเค้กโรลเข้าไปมันนั้นก็มาพร้อมกับความรู้สึกที่แปลกประหลาดจู่ๆเรี่ยวแรงที่ขาดหายก็ได้ฟื้นคืนกลับมาเรียกได้ว่าร่างกายนั้นกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้งเอาละถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ออกจากสถานที่น่าขนลุกแบบนี้ดีกว่านะเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะหลังจากที่เซนเซพูดจบเขานั้นก็ได้พาเหล่านักเรียนขึ้นไปด้านบนโดยพี่แซนเราก็ครุ่นคิดอยู่ว่าถ้าไม่ใช่เพราะเซนเซใช้ความสามารถบางอย่างวาร์ปเหล่านักเรียนมายังสถานที่แห่งนี้สงสัยจังว่าจะเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ได้ยังไงล่ะนะแต่ก็นะในระหว่างที่แซนกำลังเดินอยู่ข้างๆซาโอริเธอนั้นก็ได้ถามแซนว่ามันคงไม่มีเหตุผลที่จะยกโทษให้กับฉันใช่ไหมล่ะหลังจากที่แซนได้ยินเช่นนั้นเขานั้นก็เรียกแกสเตอร์บัสเตอร์พร้อมกับมองไปยังโบสถ์ที่มีใครสังเกตเห็นอยู่ที่แห่งนั้นมีใครบางคนจากชมรมซิสเตอร์จ้องจะลอบสังหารตัวของซาโอริแต่ทว่าก็ได้ลำแสงของแซนทำการเป่ากระสุนสไนจนไม่เหลือซากก่อนที่แซนจะหันไปมองที่ซาโอริโดยให้การกระทำของตนเป็นคำตอบให้กับซาโอรินั่นเองอ่าฮะพวกเราน่ะพร้อมแล้วล่ะสำหรับตอนจบนะเมื่อซาโอริเห็นเช่นนั้นเธอนั้นก็มีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิมตอนที่เธอจะมือยืนอยู่ข้างแซนอ่าฉันแน่ใจว่านี่น่ะไม่ใช่ซาโอริคนเดิมอีกต่อไปแต่เป็นซาโอริคนใหม่ที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมช่างเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นล่ะนะ อืม มันจบแล้วล่ะ วานิทัส วานิทัม จบคำพูดของเซาหลิ ทางด้านของซันเซก็ทำการส่งเหล่านักเรียนที่เรียกมาให้กลับไปอย่างสถานที่ของตนเอง ก่อนที่สุดท้ายพวกเราก็กลับไปทำหน้าที่ ช่วยเกลี้ยกล่อมและอธิบายให้กับสองโรงเรียนฟัง และแล้วทุกอย่างก็ได้จบลงด้วยความสงบสุขทั้งของทรินิตี้และเกเฮนาเหล่าบุคคลสำคัญจากทางเกเฮนาต่างก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองได้อีกครั้ง โดยรวมถึงตัวของมาโคโตะที่ตามในเรื่อง เธอนั้นถูกซาโอริทำการระเบิดบอลลูนจนร่วงลงมานั่นเอง เมื่อเราผู้นำได้กลับมาทำหน้าที่อีกครั้ง ยังไงก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ ที่เซอาได้ฟื้นกลับมาอีกครั้งนะ อืม คุณเองก็สัญญาแล้วใช่ไหมล่ะ คราวนี้ก็ถึงตาที่ฉันจะได้พบเจอกับพวกคุณแล้วล่ะ การกลับมาของเซอามันนั้นทำให้สภาน้ำชากลับมามีผู้นำคอยดูแลอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งหัวหน้ามินะจากชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์ก็ได้กลับมาที่นี่เช่นกัน จะได้มีคนค้านอำนาจกับซากุระโกนั่นเอง ดูเหมือนว่าวันนี้เซอาจะมาที่ร้านของแซน เพื่อที่จะมาขอซื้อฮอทดอกจากที่ร้านของฉันสินะ อืม ขอบคุณที่มาช่วยซื้อฮอทดอกที่ร้านนะ อืม จะว่าไปแล้วเธอดูสิ้นหวังแปลกๆสินะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่า พอดีว่านางกีจางช่วงนี้น่ะ เปลี่ยนอาหารที่ฉันควรจะกินทั้งหมดกลายเป็นเค้กโลนี่สิ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้มีหวังฉันได้ติดเค้กโลนี่แน่ๆ อืม คราวนี้พวกเธอเล่นอะไรกันอีกแล้วล่ะเนี่ย สิ่งแรกที่พวกเราทำคือการนึกถึงอนาคต จะว่าไปแล้วเรื่องคลาสเรียนเสริมล่ะ ทางทรินิตี้จะจัดการยังไงอย่างนั้นเหรอสำหรับความกังวลของแซน มันนั้นเกิดขึ้นจากเรื่องเล่าในตอนแรก สาเหตุที่ตั้งชมรมเรียนเสริมขึ้นมา มันนั่นก็เพื่อใช้ในการจับกลุ่มตัวของคนทรยศ แต่ณตอนนี้เรื่องราวนั้นก็ได้ผ่านไปแล้ว แถมตอนสอบปฏิบัติ พวกสาวๆก็ยังสามารถสอบผ่านมาได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคงจะไม่ได้ถูกส่งไปที่นั่นแล้วล่ะนะ แต่ทว่าคำตอบของเซอาดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น ชมรมเรียนเสริมมันนั้นยังคงมีอยู่ต่อไป เนื่องจากทั้งสี่ก็ยังคงทำวีรกรรม สอบตกเหมือนเช่นเคย เนื่องจากก่อนหน้านี้ฮิฟูมิก็พาแซนไปดูคอนเสิร์ตของท่านเปโลโลแทนที่เธอควรจะเข้าสอบ ส่วนอีกสามคนก็สร้างวีรกรรมเอาไว้อีกมากมายทำให้ชมรมเรียนเสริมก็ยังคงมีอยู่ต่อไป รู้สึกว่ามันจะทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจนิดหน่อยแหละนะ หลังจากที่แซนได้มอบฮอทดอกให้กับเซอา โดยก่อนที่เธอจะไปทางด้านของเซอาเธอนั้นก็ได้พูดบางอย่าง ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวฉันจะแวะมาใหม่ละนะ อ่า ฉันลืมถามคุณไปเรื่องหนึ่งเลย ตอนนี้อาเรียสควอตน่ะ ไม่มีใครพบเห็นพวกเธอมานานแล้วเหรอนะ อ่าก็นะ นั่นก็เป็นอีกเรื่องที่ฉันกังวลน่ะสำหรับในโซนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการใบ้ถึงเรื่องราวในอารมณ์บทที่สี่ของสนธิสัญญาเอเดน และเรื่องราวก็ตัดเข้าสู่นิยายบทที่ สิบแปด ที่จะเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับอาวุธใหม่ของแซน จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไป หลังจากที่พวกเราสามารถเอาชนะกลุ่มของอาเลียสและมอบความสงบสุขให้แต่ละโรงเรียน แซนนั้นก็ยังคงทำงานอยู่ในเขตอบิดอสขายฮอทดอกแต่ละชนิด และดูแลร้านตามปกติสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันหยุดของฉันแหละนะ คงจะต้องเอ่อพักผ่อนกันสักหน่อย ในขณะที่แซนกำลังนั่งพักชิวๆอยู่ที่โซฟาพร้อมกับเปิดทีวีไปด้วย เขานั้นก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนมาจากโมโมทอล์กดูเหมือนว่าจะเป็นข้อความจากโมโมอย่างนั้นเหรอ เฮ้คุณแซน คุณพอมีเวลาหรือเปล่านะ วันพรุ่งนี้ฉันมีอะไรให้คุณดูด้วยล่ะ อ่าฉันว่างอยู่แล้วล่ะไว้เดี๋ยวจะไปหาก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าคำใบ้ที่โมโมยส่งมาจะไม่ใช่เรื่องของเกมสินะ คราวนี้พวกเธอจะมีอะไรให้ฉันดูอีกล่ะเนี่ย หวังว่าวันหยุดที่แสนสงบสุขจะไม่เกิดอะไรวุ่นวายล่ะนะ และแล้วในวันต่อมาแซนนั้นก็ได้ไปเยี่ยมนะชมรมพัฒนาเกมทันทีที่ shortcut มาถึงที่นี่ ทางด้านโมโมยก็ได้กระโดดกอดตัวของแซนเล่ากับว่าเขานั้นเป็นตุ๊กตาถ้าว่ากันตามตรงพี่แกนั้นค่อนข้างจะตัวบางพอสมควร ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกายภาพ เพียงแค่มือเดียวก็สามารถยกตัวของพี่แกได้แล้วอ้าวล่ะ ขอบคุณที่คุณมาที่นี่นะคุณแซน อืม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่มันดูอบอุ่นมากเลยละจริงสิสำหรับสิ่งที่ฉันอยากให้คุณแซนเห็นน่ะ นั่นก็คืออาวุธสำหรับคุณยังไงล่ะฮะฮะอาวุธสำหรับฉันอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปแล้วในตลอดที่ผ่านมาแซนนั้นจะมีปืนพกติดตัวอยู่ตลอด แต่ดูเหมือนว่าในรอบนี้จะเป็นปืนกลมือบางอย่างที่โมมุยได้ส่งมาให้ และด้วยเหตุผลบางอย่างที่เธอนั้นได้จ้องมาที่ใบหน้าของแซนอ่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่ามันก็ อืม นี่ก็คือปืนกลมือธรรมดาทั่วไปใช่ไหมล่ะ แต่สิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็คือ นี่เนี่ยคือปืนที่ฉันทำการตกแต่งมาอย่างดีเลยล่ะ ปืนกลมือของแซนจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับอูซี่ ที่ถูกตกแต่งไปด้วยสีชมพูผสมผสานกับสติกเกอร์และอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย จากนั้นโมมุยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ในบรรทัดฐานของโลกนี้ การเพิ่มเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับปืนของตัวเองน่ะ คือการสร้างอาวุธที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับโลกใบนี้ยังไงล่ะ แต่ก็นะเพราะคุณแซมมาจากโลกอื่นใช่ไหมล่ะ นั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงไม่รู้เรื่องนี้ ฉันเลยคิดว่าอยากให้คุณรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดูนะ อย่างนั้นเองเหรอสำหรับเรื่องนี้จริงๆ ฉันก็สามารถใช้เวทมนต์แทนปืนได้แหละ แต่เมื่อไม่นานมานี้ ฉันดันถูกตำรวจของวาลคิรีจับกุมตัวไว้เพราะไม่ได้พกปืนนี่สิ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าฉันใส่ชุดนักเรียนของอาบิดอสเดินอยู่ในเมืองแล้วไม่ได้พกปืนนะนะ เมื่อแซนคิดถึงเรื่องนี้ เขานั้นก็บอกเล่าให้กับโมโมยฟัง ส่วนโมโมยเธอนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ถูกต้องหรือเปล่า จริงๆ แล้วโมโมยก็อยากจะขอบคุณตัวของแซนที่ช่วยพวกเธอทำให้ชมรมพัฒนาเกมยังอยู่ อืม ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะขอรับมันเอาไว้แหละนะ แซนนั้นได้พูดกับโมโมยแต่ทว่าเธอก็คิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาได้ โมโมยได้ดึงแขนแซนและวิ่งลากตัวของพี่แก่ไปทั่วชั้นเรียนของมิเลเนียม จนไปถึงชมรมวิศวกรรม ทันทีที่พวกเรานั้นมาถึงแซนนั้นก็ได้พบกับอูเทหะหนึ่งในสมาชิกของที่นี่ และดูเหมือนว่า เธอนั้นจะได้รับคำขอจากพวกโมโมยซึ่งมันก็คือแบบแปลนปืนของแซนนั่นเอง ได้รับการดีไซน์จากมิโดริเลยแหละนะ และเรื่องราวในตอนหน้าก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนอาวุธใหม่ของแซนรวมไปถึงการบอกเล่าเทคโนโลยีเวทมนต์จากต่างโลกที่ถูกประดิษฐ์โดยดรแกสเตอร์เช่นกัน บอกเลยว่าพออ่านมาถึงช่วงนี้ รู้สึกว่าอยากจะวาดแซนในเวอร์ชั่นถือปืนขึ้นมาบ้างแล้วสิ คงจะลองหาแรงบันดาลใจจาก art ต่างๆ ในเกม Blue Archive นี่แหละ ถือว่าเรื่องราวในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกก่อนที่พวกแซนจะไปซัดกับพวกเกมาเทียในช่วงนิยายบทที่ สิบแปด และ สิบเก้า รู้สึกว่าคงต้องจัดเวลาในการเล่าเรื่องให้มากกว่านี้แหละนะเพราะแม่งช่วงนี้ติดเกมชิบหาย เอาเป็นว่าจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe รวมไปถึงสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้คืออยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม ส่วนคลิปหน้าผมก็อยากจะลองมารวมเรื่องราวของ Bad Time Trio มามัดอยู่ในคลิปเดียวกันสักหน่อย เพราะธีมนี้ในแฟนดอมเนี่ยแต่งมาเยอะอยู่พอสมควร เอาล่ะ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.